เปิด สาม เหตุผลทำไมปีศาจแดงควรขายมาคัสแรชฟอร์ด เรื่องของกฎการเงิน ปัจจุบันปีกจอมจ็อกกิ้งมาคัสแรชฟอร์ดมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งวัดกันที่ผลงานแล้วตัวเลขค่าเหนื่อยกับฝีเท้าไม่สอดคล้องกันเลย อีกทั้งปีศาจแดง manchesterunited กำลังประสบปัญหากฎด้านการเงินที่ต้องควบคุมอีกต่างหาก การที่สามารถลดค่าเหนื่อยของมาคัสแรชฟอร์ดได้ ก็อาจเป็นหนึ่งวิธีที่แก้ปัญหาการเงินเป็นเรื่องของแผนนั่นเอง การเข้ามาของรูเบน อโมริม กับการเล่นแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกด้วย สไตล์การเล่นของทีมในปัจจุบัน แรชฟอร์ดนั้นไม่สามารถลงตรงไหนของแผนได้เลย จับไปเป็น playmaker ก็ไม่เข้า ลงกองหน้าก็ไม่ได้ เล่นวิงแบ็กก็ไม่ได้อีกต่างหาก แม้ว่าตัวมาคัสแรชฟอร์ดเองจะออกมาพูดว่าเขาพร้อมเล่นทุกตำแหน่งแล้วก็ตาม แต่ก็ยังหาตำแหน่งที่ลงตัวกับมาคัสแรชฟอร์ดยังไม่ได้เลยเหตุผลสุดท้ายเรื่องของด้านวินัยทั้งในสนามและนอกสนาม มาคัสแรชฟอร์ดมักถูกวิจารณ์ในเรื่องของระเบียบวินัยบ่อยครั้ง เช่นการปาร์ตี้กับเพื่อนๆจนมาซ้อมกับทีมไม่ไหว มาประชุมก็สาย และการฝึกซ้อมก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเหมือนเจ้าตัวก็ไม่สามารถโฟกัสเรื่องในสนามได้อีกด้วย แถมฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปแทบจะทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดทำไปได้เพียงแค่ เจ็ด ประตูเท่านั้นเอง และนี่คือ สาม เหตุผลที่ทำให้ปีศาจแดงแยกกับมาคัสแรชฟอร์ดดีกว่า